สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพ้อกันคือเก่าครับคนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ เมื่อนี้ขอนำทุกท่านนะครับมาอยู่มาเบิ่งนะครับการปลูกป่านะครับอยู่บ้านดอนแก้วหมู่สิบสองตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นโครงการนะครับวันต้นไม้ประจำปีของชาติครับ ซึ่งจัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบล รัตนบุรีนะครับก็มีพี่มีน้องนะครับกลุ่มสร้างป่าสร้างรายได้สวนป่าห้วยแก้วนะครับก็มาร่วมกิจกรรมกันหลากหลายนะครับกิจกรรมนะครับในมือนี้จะมีจังไดแน่เป็นจังไดแน่ติดตามกับคนส่องไพรกับผมพี่ระชัยวงศ์เลิศได้เลยครับ
กิจกรรมทุกท่านครับปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีครับ ท่านพันจ่าเอกสุวินห้องแซงครับในอำเภอรัตนบุรีของเรานะครับ วันนี้นะครับ
ปัจจุบันปัจจุบันปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างฟุ่มเฟือย ถือเป็นปัญหาหนึ่งที่สำคัญ จึงมีความที่เราทุกคนต้องตระหนักถึงปัญหานี้ การจัดกิจกรรมปลูกป่าซึ่งเป็นวันต้นไม้ประจำปีแห่งชาติเป็นส่วนหนึ่งที่ทุกคนจะได้รับความร่วมมือ ปลูกต้นชาติ องค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และฟื้นฟูเพื่อเป็นการสร้างและกระตุ้นจิตสำนึกของประชาชนประสงค์การจัดงานดังนี้ หนึ่งเนื่องในโอกาสทรง เจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา สอง เพื่อปลูกจิตสำนึกของการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนในการร่วมกัน สี่ เพื่อป้องกันและลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศและมลภาวะเป็นพิษจากฝุ่นละอองและควันและความร่วมมืออย่างดียิ่งจากโครงการอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่เนื่องมาจากพระราชดำริ ป่าไม้จังหวัดสุรินทร์
ได้กันนะครับในการสร้างสภาพแวดล้อมนะครับที่ดีนะครับ แล้วก็ให้ลูกให้หลานเราได้ใช้นะครับประโยชน์ในอนาคตต่อไปนะครับ รุ่นเรานะครับอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะครับ แต่เชื่อนะครับอีกสักห้าปีสิบปีข้างหน้านะครับ ลูกหลานของพวกเรานะครับจะได้ใช้นะครับสิ่งที่พวกเราได้ร่วมกันทำในวันนี้
ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยว
สามสองหนึ่ง
ช่างภาพนะครับ อ่าอย่าอย่าเพิ่งถือไปนะครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปปลูกนะครับ บอ่าครับผม ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่เข้ามาด้วยนะครับเจ้าหน้าที่องค์การบริหาร อ่าต้นไม้ไม่บังหน้านะครับ ต้นไม้ไม่บังหน้านะครับถือไว้ด้านข้างของตัวเองนะครับ
เมื่อวานท่านรองก็ชมอยู่ว่าเป็นอำเภอแรกนะเนี่ยที่จัด อำเภอแรก
ไปปลูกอยู่ไส
น้องขนาครับ
อ่าเป็น
ของโครงการครับ
ของโครงการ
ครับผม
ปลูกใหม่หลายต้นบ่อยู่พุ่น
อ่าร้อยยี่สิบสี่ครับ แต่หายไปหลายต้นอยู่ครับหลายประมาณสามสิบต้น
อ่าฮ้อนมามื้อนึงมันมีผลกับกกไม้เฮาบ่หรือจังได
อ๋อ ผลมาถึงครับผลมาถึง ผลถึงจะแค่อยู่ดอนแก้วหน่อยๆ
ที่อ่าอันนี้เป็นบั้งไฟอำเภอก่อนนะครับเป็นบั้งไฟบวงสร่วงเจ้าพ่อศรีนครเตาเท้าเธอนะครับ
ดูแลต้นไม้แห่ อา ของหลวง ทุกอย่างร่วมมือหมด
นะ อ่าสวน
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคนรักป่าป่าก็รักคนนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของนะครับกิจกรรมของกลุ่มสร้างป่าสร้างรายได้นะครับโครงการสวนป่าห้วยแก้ว ตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่งามนะครับเฮ็ดก่อนหมู่ก่อนไผในจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้คนส่องไพรกับผมพิรชัยวงศ์เลิศครับ อ่าขอลาไปก่อนนะครับเด้อพี่น้องนะครับพอกันใหม่เทื่อหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ